ถึง FC ของน้องแน็กชาลีนะคะ ทุกด้อมทุกกลุ่ม ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ก็ว่าได้คือนิวรู้สึกทึ่งนะคะในการแบบว่าร่วมมือกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย หมายถึงอะไรคะ หมายถึงว่าทุกคนนิ่งค่ะ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ที่สนามบินที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ สนามบินสุวรรณภูมิเนาะซึ่ง ทุกท่านนะคะ ทุกเพจคือนิ่งแล้วก็ enjoy บางเพจนะคะก็เอาคลิปเพลงของน้องแน็กมาเปิดมา enjoy มาขึ้นไลฟ์ร้องเพลงกัน แล้วก็มีการ โพสต์นะคะ ภาพกิจกรรมแล้วก็ผลงานต่างๆของน้องแน็กมันเป็นอะไรที่ทึ่งแล้วก็ทึ่งมากๆค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะคล้ายๆกับสูตรของ FC ของฝั่งยุโรปแล้วก็ทางเอเชียด้วยเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆเป็น บางคนอาจจะ รู้จัก BTS ใช่ไหมคะ เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวเกี่ยวกับน้องชูก้าค่ะที่มีคดีผิดพลาดนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มีด้อมซาแซงแล้วก็มีคนที่แอนตี้น้องเนาะ พยายามโจมตีนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนิวจะเล่าให้ฟังนะคะคร่าวๆค่ะโจมตีน้อง ปรากฏว่า FC ฝั่งยุโรปแล้วก็ฝั่งเอเชียเขาตอบโต้ บรรดาพวกแอนตี้น้องชูก้าแบบไหนรู้ไหมคะ เขาแอนตี้คือเขาตอบโต้ในการที่ไม่ให้ค่าแล้วก็บล็อกทุกช่องทางนะคะ กับสื่อที่แบบว่า โจมตีกล่าวถึงโจมตีน้องน้องชูก้านะคะ รวมไปถึงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการแก้แค้นแล้วก็ตอบโต้โดยการเอาผลงานทุกชิ้นของน้องชูก้านะคะ มา run ค่ะ มาโพสต์มา run มาแบบว่าปั่นวิว เพื่อโหติด top เลยนะคะ เพลงของน้องชูก้าแต่ละเพลงนะคือติด top อันดับต้นๆของ โลกเลยนะคะ สื่อแล้วก็ทางวิทยุ ซึ่งตรงเนี้ยนิวมองว่า FC ของน้องแน็กชาลีที่ทำกันวันนี้นะคะ มันคล้ายๆกับ FC ของทางฝั่งยุโรปที่เขานิ่งแล้วก็ตอบโต้ในการที่เอาผลงานของเมนตัวเองนะคะ มาปั่นค่ะ มา repost แล้วก็มา ปั่นวิวมา rerun นะคะ ผลงานเดิมเก่าๆที่ เมนของเราได้เคยทำเอาไว้นะคะ แล้วก็สนับสนุนค่ะ อันนี้คือการตอบโต้ที่มีประโยชน์กับเมนของเราเป็นที่สุดนะคะ รวมไปถึงฝั่งตรงข้ามพวกแอนตี้พวกซาแซงพวกที่แบบว่า ยุทธผียุทธอวตารพวกปั่นก็จะไม่มีแสงค่ะ ตรงนี้นะคะ จากที่นิวจำได้เนี่ยกระแสนะคะ ไม่ถึงเดือนค่ะ อาทิตย์2อาทิตย์คือดับ ดับเลยนะคะ แล้วก็สื่อบางสื่อที่โจมตีน้องชูก้านะคะปลิวค่ะ โดน FC ทั่วโลกนะคะ report จนแบบช่องใหญ่ๆนะคะปลิวค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดใครติดตามข่าวนี้นะคะ เกี่ยวกับน้องชูก้าที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้เป็นแบบว่าเป็นพลังนะคะ พลังรวมใจของบรรดา FC ทั่วทุกมุมโลกปกป้องค่ะ ปกป้องเมนของเขานะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้นิวเห็นแล้วค่ะ เห็นที่ทุกท่านนะคะทำคล้ายๆกับ FC ของทางฝั่งยุโรปที่เขาสนับสนุน น้องชูก้านะคะ ซึ่งเราก็ทำคล้ายๆกันค่ะ คือเราปกป้องน้องแน็กชาลีโดยการ เอาผลงานเก่าๆมาโพสต์ค่ะ แล้วก็ไปปั่นเพลงนะคะ ในทางแอปแดงแอปฟ้านู่นนี่นั่นแอปสีม่วงก็ได้นะคะ คือเราช่วยกันค่ะ ตอบโต้ด้วยการที่ ไล่นะคะ <laughs> ขุดคลิปสนุกสนุกของน้องแน็กชาลีของเรานะคะ มาโพสต์เพื่อให้ ยังไงอะให้แสงกับเมนของเรามากขึ้นนะคะ แล้วแสงที่ไม่สมควรที่จะได้รับนะคะ เดี๋ยวเขาก็ดับไป เชื่อนะคะ ถ้าเกิดทำในแบบที่นิวแนะนำนะคะ ไม่เต็มที่อ่ะ 2-3 อาทิตย์คือดับค่ะ ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ เพราะมันมีปรากฏการณ์ให้เห็นแล้วนะคะ ในเรื่องของFC ฝั่งยุโรปและก็เอเชียของน้องชูก้าวง BTS นะคะ เพราะนิวนะคะ นิวก็เป็น อาร์มี่ค่ะ รวมถึง GOT7 นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ขออนุญาตนะคะ แฟนคลับของน้องแบมแบม แล้วก็GOT7 นะคะ เพราะนิวก็เป็น FC ของวง GOT7 นะคะ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นน้องแบมแบมเนาะ แล้วก็น้องๆทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะน้องมดยักษ์ พี่ JB เนาะ นู่นนี่นั่น แต่ใดๆเลยนะคะ ถ้าเห็นคลิปน้องแบมแบมนะคะ เขาไปเยือนประเทศลาว ถ้าจำไม่ผิดเนาะ คนมาต้อนรับน้องเยอะมาก เยอะเป็นประวัติการณ์ ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะน้องเขาดังระดับโลกนะคะ น้องแบมแบมของเราเนาะ ซึ่ง แล้วเขาก็ไปดังที่ประเทศเกาหลีนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจและรู้สึกภูมิใจก็คือ FC ของน้องแบมแบมนะคะ ทุกคนยืนรอแบบเป็นระเบียบ น่ารักมากๆ น้องแบมแบมก็อันไหนที่เขาสามารถเข้าไปทักทายได้ เขาก็เข้าไปทักทายได้ อันไหนที่เขาไม่สามารถเข้าไปทักทายได้หรือรับของได้ เขาก็จะพูดแล้วก็อธิบายแบบมีเหตุและผล ซึ่งเขาก็มีบอดี้การ์ดแค่คนสองคนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจเนาะคนไทยของเราไม่แบ่งชนชั้นนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรที่อยากจะตบมือเป็นตัวอย่างนะคะ ขอนำเสนอเป็นตัวอย่างเลยก็ว่าได้เนาะ แล้วก็ศิลปินที่ดังระดับโลกหลายๆท่านเนาะ คือ FC เขาน่ารักอ่ะ คือเขายืนรอ บางทีก็มีริบบิ้นกั้นใช่ไหมคะมีไม้กั้นเนาะทุกคนยืนรอแบบเป็นระเบียบ เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะซึ่งทำให้เห็นว่าเป็นการแบบ ให้เกียรติแล้วก็ความเสมอภาคด้วยนะคือน่ารักมากๆค่ะตรงนี้นิวก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะเพราะนิวก็เป็นนอกเหนือจากน้องแน็กชาลีของเรานิวก็เป็นยังไงอะ FC ของอาร์มี่ค่ะ BTS แล้วก็ The GOT7 ของเรานะคะน้องแบมแบมเนาะซึ่งตรงนี้นิวก็เลยอยากมาแบ่งปันสุดท้ายนี้นะคะนิวอยากจะย้ำนะคะว่า ทุกคนทุกท่านนะคะขอชื่นชมเลยค่ะว่าคุณทำดีมากๆวันนี้นะคะแล้วก็ทำแบบนี้ต่อๆไปนะคะเพื่อที่จะดับแสงในสิ่งที่ไม่ควรจะได้แสงตรงนั้นไปเนาะถ้าเกิดเราทำแบบเนี้ยเชื่อนิว 2-3 อาทิตย์แสงนั้นก็จะดับไปเรื่อยๆค่ะ ขนาด BTS นะคะน้องชูก้าเขายังแบบ มันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วค่ะพลังแบบว่าพลังเงียบแล้วก็ ด้อมเงียบๆอย่างนิวนะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านที่สนับสนุนมองน้องแน็กแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ห่างๆนิวเชื่อว่า ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นคล้ายๆกับน้องชูก้า BTS นะคะที่ FC เขา ปกป้องเมนของเขาด้วยการที่เอาผลงานมาปั่นค่ะ มาโพสต์นะคะเพื่อสยบแสงที่ไม่ควรที่จะได้แสงและแสงนั้นก็จะดับไปตามสื่อโซเชียลต่างๆค่ะเชื่อนิวนะคะ ลองดูค่ะลองดูนะคะสุดท้ายนี้นิวต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะคะ นอนหลับพักผ่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เพราะว่าคุณเบลนะคะใช่ไหมคุณเบล ไปพิมพ์เอาไว้นะคะเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ทุกคนก็ ตั้งตารอนะคะ <laughs> รอเซอร์ไพรส์นะคะอาจจะมีเซอร์ไพรส์แบบไม่คาดฝันก็ได้เนาะจากน้องแน็กชาลีของเรานะคะโอเคค่ะโชคดีค่ะบ๊ายบาย